สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องชาวลาว กระทรวงคมนาคมของประเทศไทยชงจีนสร้างรถไฟลาวจีน ข้ามมาที่ไทยเชื่อมสถานีนาทา คมนาคมชงจีนออกแบบ พร้อมก่อสร้างรถไฟลาวจีนข้ามมาที่ฝั่งไทยณสถานีนาทาจังหวัดหนองคายชี้เพื่อความรวดเร็วเชื่อมต่อโครงสร้างเส้นทางจีนอาเซียน ขณะที่ไทยเร่งพัฒนาพื้นที่ย่านสถานีรถไฟนาทา รองรับการขนส่งจากจีนและก็ลาว 12 ธันวาคม 2566 นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า ได้ให้การต้อนรับนายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะ และหารือประเด็นความร่วมมือด้านคมนาคมขนส่ง เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน สำหรับประเด็นที่ได้หารือร่วมกัน ได้แก่ความก้าวหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด ช่วงกรุงเทพหนองคาย ระยะเฟสที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา ระยะทาง 253 กิโลเมตร โดยได้เร่งรัดการดำเนินงานเพื่อให้สามารถเปิดให้บริการได้ ในปี 2571 นอกจากนี้ยังได้หารือถึงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ซึ่งฝ่ายไทยได้เห็นความสำคัญของการเชื่อมต่อระบบรางเพื่อใช้เป็นสะพานเศรษฐกิจเชื่อมไทยสปป.ลาวและจีน โดยเฉพาะการก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ซึ่งฝ่ายไทยได้ศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นแล้ว และเชื่อมั่น ในศักยภาพและองค์ความรู้ด้านเทคนิคของฝ่ายจีน จึงขอให้ฝ่ายจีนสนับสนุนการเชื่อมต่อมายังฝั่งไทย โดยขอให้จีนพิจารณารับเป็นผู้รับผิดชอบในการเชื่อมต่อทั้งออกแบบและก่อสร้างรถไฟสปป.ลาวจีนข้ามมาสถานีนาทาจังหวัดหนองคาย เพื่อให้เกิดความรวดเร็วและเชื่อมต่อโครงข่ายเส้นทางรถไฟจีนกับอาเซียน อันจะเป็นประโยชน์ต่อการค้า และเศรษฐกิจตามแนวเส้นทางระหว่าง3ประเทศและอาเซียนต่อไป นายสุริยะยังกล่าวต่อว่า ส่วนการพัฒนาพื้นที่นาทาจังหวัดหนองคายเพื่อเป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า และย่านกองเก็บตู้สินค้าไทยจะพัฒนาพื้นที่ย่านสถานีรถไฟนาทาจังหวัดหนองคายให้สามารถรองรับการขนส่งสินค้าจากจีน และสปป.ลาว และยังส่งออกไปยังสปป.ลาวได้ทั้งนี้ ทั้งสองฝ่ายมีความยินดีที่กระชับความร่วมมือด้านการขนส่งระหว่างกัน โดยเฉพาะการเชื่อมต่อเชื่อมโยงระบบรางและโครงการแลนด์บริดจ์ รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้กับนักลงทุนจีนที่สนใจต่อไปนะครับนี่คือความคืบหน้า ในการที่จะให้ประเทศจีนนะสร้างรถไฟลาวจีนเข้ามาเชื่อมไทยนะครับที่สถานีนาทาจังหวัดหนองคายนะข่าวสารนี้นะครับหวังว่าคนที่สนใจจะได้รับข้อมูลโดยทั่วหน้านะครับแล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ